ระเบียงเล็กๆ หลังบ้าน มีเสียงลมพัดผ่านเบาๆ มือข้างหนึ่งกำลูกบิดประตูระเบียง ขณะที่ใจคิดถึงสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ เสียงลมก้องในหูคล้ายกับเรียกร้องให้ขบคิดเรื่องหนึ่ง ไว้ใจได้ไหม ถ้าทุกสิ่งดูเงียบสงัดเช่นนี้ คนหลายคนอาจมองว่าการเงียบนั้นเป็นแค่สิ่งที่ว่างเปล่า แต่จริงๆ แล้ว การได้ยินเสียงที่ไม่มีการสอดแทรก คือโอกาสให้เราได้สังเกตและรับรู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายในใจ ฝึกใจให้เห็นความคิดที่เข้ามาและไหวออกไปโดยไม่ต้องตัดสิน เป็นบันไดให้ใจเราได้พักผ่อน พร้อมกับสรรสร้างความรู้สึกใหม่ๆ ในทุกวินาที ที่จริงความเงียบไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลง แต่มันคือการให้พื้นที่ให้สิ่งที่มีอยู่ได้แสดงออกในแบบของมันเองครับ บางคราวที่เราได้เห็นความงดงามของสิ่งที่เรามีอยู่ในทุกวัน ความเงียบก็คือบทเรียนให้เราเห็นว่าความสุขไม่ได้ขึ้นกับการเติมเต็ม แต่เป็นการรับรู้ถึงความเรียบง่ายที่อยู่รอบตัวและข้างในตัวเอง การอยู่กับชีวิตในช่วงเวลาที่กลวงนี้ แท้จริงแล้วคือการให้ที่อยู่กับใจของเราเอง การไม่ยึดติดกับการแสวงหา แต่ยอมให้ความสุขได้เข้ามาเองครับ การใช้ชีวิตท่ามกลางความเงียบ คือการเรียนรู้ที่จะไม่ต้องรีบเร่งในทุกสิ่ง เราไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าหาคำตอบทุกอย่างในทันที เพียงพักชั่วครู่ เสียงของใจจะบอกเราอยู่เสมอ หวังว่าวันนี้คุณจะได้รับความเงียบมาช่วยดูแลใจในแบบที่คุณปรารถนาครับ ThaiSenior อยากชวนให้วางใจว่า ความสงบไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนชีวิต แต่อาจเริ่มจากการวางใจลงเล็กน้อยในวันนี้